Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency ทุกท่านนะครับ ช่อง Feecrypto มาวิเคราะห์กราฟนำเสนอและแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 12 เดือน 11 นะครับผมเวลาประมาณ2ทุ่ม 40 เวลาที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin แบบ real time เล็กๆ น้อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้มาดูข้อมูล on chain นะครับ ปรากฏว่า funding rate เนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ ค่อนข้างจะดีขึ้นมา เรียกว่าเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เนื่องจากอะไรครับ Bitcoin เนี่ยมีการเทลงมาอย่างรุนแรงนะครับผม ลงมาที่แนวรับสำคัญนะครับ อยู่ในเดี๋ยวผมจะไปเปิดกราฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับปรากฏว่าข้อมูล on chain เนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีคนโดน liquidate ขา long กันเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆดูครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็คือเยอะสุดๆเลยครับ ขา long ที่โดน liquidate ไป เนื่องจากการเปิดสัญญาณ future ที่สูงเกินไปนั่นเอง วันนี้ก็มีโดน liquidate อีกแล้วนะครับ ถือว่าก็ยังไม่ได้ครึ่งของเมื่อวานนะครับ เรามาอัปเดตกราฟกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งใน short term เนี่ยที่ผมได้มาอัปเดตแบบเร่งด่วนเนี่ยเนื่องจากอันนี้จะเป็น time frame 1ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ โมเมนตัมของกราฟเนี่ยต่ำลงนะครับก็จะเห็นตรงนี้นะครับ กราฟราคาต่ำลงแต่นะครับ โมเมนตัมตรงนี้กลับสูงขึ้น นะครับ แล้วก็ MACD มีอะไร แบบเป็นภูเขาชันขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดู Money Flow Index บ้าง ครับ ปรากฏว่านะครับ ผมมองว่านะครับ อาจจะเกิดการกลับตัวในระยะสั้นก็เป็นได้ ในช่วงราคาราวๆสัก 36,800 เนี่ย อาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปบนแนวรับสำคัญได้นะครับ ที่บริเวณราคา 64,000 ผมว่าถ้ากลับไปยืนแล้วยืนไหวเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ ใน short term อันใกล้นี้ เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยก็ได้วิ่งนะครับ เป็น trend line ขาลงแบบนี้นะครับ เหมือนเป็น flag ลงมานะครับ เพื่อนๆดูตามนี้นะครับนี่นะครับ วิ่งขึ้นไปชน นี่นะครับ เด้งอยู่แบบนี้ หรือ Bitcoin อาจจะเบรกออกไปได้แล้วหรือเปล่า ใน short term เนื่องจากมีโมเมนตัม ที่กลับคืนมานะครับผมเป็นการขัดแย้งของราคานั่นเอง เป็น bullish นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ผมมองว่าในระยะสั้นนี้มีแนวโน้มที่ Bitcoin จะกลับตัวนะครับ ผมก็หวังว่าจะลุ้นให้มันยืนกลับไปบนราคาที่ 64,300 ให้ได้นะครับ ถ้าดูตามโมเมนตัมต่างๆนะครับ มันควรจะเป็นประมาณนี้เนื่องจากมันเป็น pattern ของ bullish นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆผมก็มาอัปเดตประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬอย่าลืมวางแผนความเสี่ยงของตัวเองให้ดีนะครับ เนื่องจาก Bitcoin เนี่ย เหลือน้อยนะครับ ความผันผวนมันจะสูงมากๆนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมรับมือกับมันให้ดีในตลาดรอบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย